มีแต่โตใหญ่ๆ กุ้งแม่น้ำโขง ธรรมชาติเด้อจ้านี่จ้า น้ำโขงเลี้ยงชีวิต โอ้ พี่น้อง พุ้นนะจ้า ปลาสะดุ้งดินี่พี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง หาอยู่หากินนำริมโขงนี่แหละจ้า แม่น้ำโขง น้ำมากเลยจ้านี่จ้า น้ำเต็มเลย ตาลาวสิไปใส่มองจ้า ฝั่งตรงข้ามของเฮาเด้อจ้า สิเป็นฝั่งลาวจ้าพี่น้อง ที่เลี้ยวไปเห็นภูเขา เห็นต้นไม้เขียวชอุ่มอยู่หั่นจ้า เป็นฝั่งลาวจ้า
สวัสดีจ้า อยู่กับจังชี้กะแซ่บเด้อจ้า วันนี้เอาวิธี สวัสดีจ้า อยู่กับจังชี้กะแซ่บเด้อจ้า วันนี้น้องอันนาก็จะมาชมสวนพี่เด้อจ้า
มาชมแม่น้ำโขง
อื้อหือ ทุกคนดู น้ำขึ้นเยอะ ดูจนไปท่วมต้นกล้วยเลย
<laughs> น้ำใกล้สิท่วมสวนแล้วจ้ะพี่น้อง
เย้ย
สิพาไปเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งพี่น้อง จ้ะ บรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮา หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตคนบ้านเฮา คนริมโขง มาเบิ่งเพิ่นยกยอสะดุ้งจ้าพี่น้อง มาลุ้นซอยกันว่าได้หมานบ่ หมาน ได้สุซามาเบิ่งอยู่นี่ได้ทุกรอบเลยจ้ะ ยกขึ้นมาได้ทุกรอบพี่น้อง ปลาน้ำโขง วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวได้สู่เที่ยว ได้กุ้งว่าซั่นรอบนี้ โอ้โห กุ้งพุ้นน่ะจ้าพี่น้อง สดๆ เลย หมานกุ้งอีกแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งปลาสะดุ้งจ้า
เอาไว้นี่ละหน่อย
ใส่อันเพื่อด่างเขียวไว้ โอ้โห กุ้งมีแต่โตสดๆ พุ้นนะพี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆ กุ้งแม่น้ำโขง ธรรมชาติเด้อจ้านี่จ้า น้ำโขงเลี้ยงชีวิต ตาบัดนี้พี่น้อง อันนี้เพิ่นเทไว้ละ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เปิดก็บ่เป็น เปิดกะต่าเพิ่นก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง พุ้นน่ะจ้า ปลาสะดุ้งดินี่พี่น้อง พุ้นน่ะ สดๆ โตใหญ่ก็มี อย่าออกของเพิ่นเด้อล่ะ พุ้นน่ะจ้า สดๆ เลย มีแต่โตเป็นตาแซ่บ เก็บปลาใส่ย่ามพี่น้อง เพิ่นยามปลาพี่น้อง ถิ่มลงไปใหม่ สวนบักพริกจ้าพี่น้อง สวนบักพริกอยู่ริมโขง กำลังงาม